This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BG FC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BG FC.
ก็ถือโอกาสเลยวันนี้ รายงานให้ทางผู้สื่อข่าวทราบนะครับว่าหลังจากที่คุณสุรชัยได้ลาออกจากตำแหน่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้ ผมขอเรียนอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าที่มันเร็วขนาดนี้เนี่ยเพราะว่า เราเคยคุยกับฟิลมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเข้ามาเป็น Technical Consultant ด้วยซ้ำนะครับเข้ามาเสริมจุดอ่อนของเราที่พูดได้ว่า ช่วงหลังๆฤดูกาลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะนะครับโดยเฉพาะในเกมที่เราเล่นนอกบ้านแล้วก็เกมในลีกเองก็คงจะทราบดีตัวสกอร์ 5-6 แมตช์นี่เรา 7 แมตช์ที่ผ่านมาเราชนะแค่หนเดียวเองนะครับที่เหลือนี่ก็แพ้กับเสมอค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเนี่ยผมจึงจำเป็นที่จะต้องหา Technical Consultant เข้ามาแต่ว่าเอิญสุรชัยเองเนี่ยเขาลาออกก่อนนะครับจึงทำให้เราเนี่ย ต้องรีบแต่งตั้งผู้ดูแลเข้ามาทันทีนะครับโดยเฉพาะเหลืออีก 7 แมตช์นะครับซึ่งเล่นนอกบ้านทั้งหมดเลย 7 แมตช์นี้รวม ตัวลีกครับตัว FA ครับนะครับก็เลยถือโอกาสวันนี้แต่งตั้ง ฟิล สตับบินส์นะครับเป็น หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมบางกอกกลาส FC Effective วันนี้เลยครับ
อะไรนะครับ วันนี้เราก็ เรียกว่า เป็นโค้ชชาวต่างชาติคนที่ 2 คนที่ 3 นะครับ ของบางกอกกล๊าส FC นะครับแล้วเราก็มั่นใจในตัวฟิลนะครับ แล้วก็ในประสบการณ์ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยฟิลก็ เคยทำงานกับเพื่อนตำรวจ แต่ว่าทำในฐานะที่ไม่ใช่เป็นเฮดโค้ชนะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่ เขามาทำในฐานะที่เป็นเฮดโค้ชนะครับ ซึ่ง เราเชื่อมั่นว่าฟิลเนี่ยหลังจากที่ศึกษามา 1 ปีเกี่ยวกับฟุตบอลลีกเนี่ยเขาเหมาะสมที่สุดนะครับที่จะเข้ามารับหน้าที่โดยทันที นะครับ โดยที่ไม่ต้องศึกษาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นความเห็นของ ทางบอร์ดบริหารบางกอกกล๊าสจึงตัดสินใจแต่งตั้งฟิลขึ้นมานะครับ แล้วก็ประสบการณ์ของฟิลที่อยู่ในเอลีกผมว่าจะช่วยยกระดับมาตรฐานของบางกอกกล๊าส FC นะครับก้าวสู่มาตรฐานสากลได้ ค่อนข้างจะมั่นใจ แล้วคุยในหลักการแล้วฟิลก็มีความ มุ่งมั่นนะครับ แล้วก็มีหลักการหรือว่า philosophy ในการทำทีมเนี่ยเหมือนกัน
Look, I know that the first thing I should say is that I'm very, very happy to be here sat down representing the club, Bangkok Glass. I think it's a very progressive club, and certainly in Thailand football, I'm very happy to be part of that club. The board's got a very forward-thinking vision. I'm very grateful and happy to be given the chance to take the club forward in that area. I just want to say a couple of words on Surachai. I know it's a very delicate situation at the moment. It always is when a coach leaves at any club. I just want to say that I've got respect for the man. It's probably a difficult time for him at the moment, but I think it'll be better for him down the track going through the experience. But I just want to do all I can for the club, assure the fans that I will be giving my utmost input to help the team moving forward. And I've got very good ideas for next season, and hopefully between now and the end of the season we can improve things again. So I think it's an opportunity for everyone at the club to showcase how they can help the team moving forward. So I'm very happy to be here.